เพราะเป็นงานแรกก็เลยกลัวหรือไง
ครับ เปล่าครับ ครับ
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะ หัวหน้าเกนโตเป็นแบบนี้แปลว่างานต้องราบรื่นแน่ๆ
อย่างนั้นเหรอครับ
อ๋อ
อย่าไปกลัวสิ ไม่งั้นไอ้ที่ควรจะทำได้จะกลายเป็นพลาด นะหัวหน้าเกนโตะ
ใช่
จำได้แล้วใช่ไหมว่ารายละเอียดของแผนเป็นยังไง
แน่นอนสิครับ
จริงเหรอ ถ้าจำผิดขึ้นมาแผนล่มเลยนะ
เป้าหมายคือสัตว์ประหลาดเลื้อยคลานหุ้มเกราะขนาด50 เมตรที่มาจากอวกาศ codename บาซันก้า ภาคพื้นดินจะช่วยให้เราหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่1ลงไปบนตึกที่คาดว่ามันจะเดินผ่าน แล้วยิงกระสุนพิเศษใส่ช่องว่างของเกราะตรงหน้าอกให้ร่างกายหยุดการทำงานเพื่อหยุดการเดินหน้าของมัน ครับ
ใช่แล้วล่ะ แต่ว่า นายลืมใจความสำคัญไป
เอ๊ะ
นั่นคือทุกคน ต้องกลับไปอย่างปลอดภัย
ครับหัวหน้าเกโตะ
พร้อมออกตัว แล้วเจอกันที่จุดรวมพล ไปได้
ตอนนี้เกิดระเบิดอีกแล้วค่ะ โลกเราพบเจอสัตว์ประหลาดบ่อยครั้ง คราวนี้ถึงกับเจอสัตว์ประหลาดอวกาศฮะเริ่มเห็นร่างกายบางส่วนของมันแล้วค่ะ หน่วยพิทักษ์ใช้เมืองอิเคบุคุโระเป็นแนวป้องกันสุดท้าย พวกเขาจะทำลายบาซันก้า เพื่อหยุดมันไว้ตรงนั้นให้ได้ค่ะ
อะไรขึ้นมาไหม
ชุดต่อไปมาแล้ว
จุดนี้ไงเห็นปะ
2 15ทั้งหมด20 ลูก
ฝากไว้มานะ
ถึงเป้าหมาย
ยืนยันผลการโจมตีด้วย
ไม่ได้ผลครับ หยุดบาซันก้าไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ผลอีกเหรอ
มาแล้วครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่หนึ่ง
ทุกหน่วยหยุดโจมตีก่อนรอจนกว่าหน่วยพิเศษจะไปถึงตำแหน่ง
หน่วยสกายฮันเตอร์หน่วยยูลิซิสหยุดโจมตีรอจนกว่าหน่วยพิเศษจะถึงตำแหน่งปฏิบัติ
หน่วยทะเลผ่านอควาไลน์ไปแล้วขอเกณฑ์การโจมตีด้วย
เป้าหมายยังคงเดินหน้าแก้ไขพิกัดการโจมตีด้วย
รถถังทุกคันย้ายตำแหน่งขอย้ำย้ายตำแหน่ง
ถึง X-ray 6 X-ray 2ถึงจุดหมายแล้ว
X-ray 2นี่ X-ray 6นะรับทราบตอนนี้กำลังไปที่จุดโจมตี 01 เปลี่ยน
จาก X-ray 2มาถึงจุดโจมตีแล้ว
ถึงแล้วเหมือนกัน CP1 X-ray 6มาถึงตำแหน่งแล้ว
X-ray 6นี่ CP1 นะรับทราบ เดี๋ยวจะล่อให้เป้าหมายไปทางนั้น
หมอบลง เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
X-ray 2ปลอดภัยไหม
จาก X-ray 2ปลอดภัยครับหัวหน้า
แบบนี้ชักไม่ดีแล้ว
นั่นสิครับ
เอ๊ะ ULTRAMAN เบลซาร์
ウルトラマン Z と平和を守ってきたセブンが、天才科学者太田由香隊員がニュージェネレーションの記録でパワーアップさせるかも。新番組ウルトラマンニュージェネレーションスターズ。
ว่าไงนะครับ ถ้าอย่างนั้นแผนในตอนแรกก็ รับทราบ
ศูนย์ใหญ่ว่ายังไงบ้างครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายมากกว่านี้ หน่วยพิเศษจะต้องยกเลิกกระสุนพิเศษ แล้วใช้กำลังยิงที่รุนแรงเพื่อกำจัดบาซันก้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่ว่ากำลังยิงของเรานะ เดิมพันกับกระสุนพิเศษนะครับ ผมขอเสนอให้ทำตามแผนเดิมต่อไปครับ
แต่ศูนย์ใหญ่เขาสั่งมาแล้วนะ ทุกคนถอนตัวทิ้งระยะห่างจากบาซันก้าให้มากที่สุดแล้วค่อยตั้งกองบัญชาการใหม่
รับทราบ
ไป ครับ
กองบัญชาการถอนตัวแล้วสินะ
นั่นสิครับ
เอ๊ะงั้นพวกเราจะมาที่นี่ทำไมล่ะ
ก็เพราะเราขัดคำสั่งของเบื้องบนไม่ได้ไง
แล้วกันแล้วจะทำไงดีล่ะครับ
เมื่อขัดไม่ได้ก็ต้องเสนอแผนใหม่ ที่บินอยู่ข้างบนคือหน่วยไหน Sky Hunter กับ Ulysses เหรอ
ครับ
Sky Hunter Ulysses นี่ X-Ray 6 นะ
X-ray 6 นี่ Sky Hunter 01
นี่ Ulysses 01 คุณคือหัวหน้าฮิมุระเคนโตะที่เขาลือกันเหรอครับ
หรือว่าไงนะช่างเถอะ ที่โจมตีอยู่ตอนนี้เห็นชัดเลยนะว่าไม่ได้ผล แล้วก็กระสุนใกล้หมดแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ X-ray 6
ไหนๆก็ต้องยิงให้หมดอยู่แล้วเพราะงั้น พวกนายช่วยล่อบาซันก้าให้มันเดินมาทางตึกที่พวกฉันอยู่หน่อยได้ไหมทำได้ไหม
Copy X-ray 6
นี่ Ulysses 01 ถ้าเป็นคำขอจากคุณเรายินดีปฏิบัติครับ
ช่วยล่อมาที่ point 01 หรือ 02 ทีนะ 6 out
อย่ามัวแต่เหม่อสิ เตรียมทำการยิง
เตรียมทำการยิง
ได้ครับ
เตรียมทำการยิง
พร้อมแล้ว
ล่อให้ไปทางตึกที่หน่วยพิเศษอยู่อย่างนั้นเหรอ
เบรกเบรก
มาถึงตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
หนวดของมันปรับระยะระเบิดได้ด้วยเหรอ
อย่างกับชนวนตั้งเวลาเลยอะไร้กาจฮะ
สแกนเตอร์ยูลิซิสพอแล้วไม่ต้องฝืนเกินตัว
ก๊อปปี้เราจะถอยก่อน
มันมาแล้ว เอ็กซ์เรย์2นี่6นะเตรียมยิง
หน่วยภาคพื้นทั้งหมดเริ่มยิงโจมตีได้
เป้าหมายส่วนหัวกระสุนเจาะเกราะยิงแต่เขา
โจมตีแบบหวังผลเตรียมพร้อม
ศูนย์ใหญ่เร่งให้หน่วยภาคพื้นลงมือเหรอ
ไฟ Zero Two โดนมัน
X-ray 2ปลอดภัยไหมเปลี่ยน X-ray 2ช่วยตอบหน่อยเปลี่ยน
เอาไงดีครับหัวหน้า ถ้าไม่ยิงกระสุนพิเศษ2นัดพร้อมกัน จะไม่ได้ผลนะ
หัวหน้า
ทุกคนเล็งที่ตาของบาซันก้าที่กำลังเดิน เตรียมยิง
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 ยิงได้
กระสุนพิเศษ เล็งไปที่ส่วนโหนกของบาซันก้าที่กำลังเดิน เตรียมยิง
ทิศทางโอเค
พร้อมทำการยิง
ยิงได้
ปืนใหญ่ยิง
ฉันจะไปเอง
เอ๊ะ
พวกนายรอก่อนรอสัญญาณจากฉัน
จริงอะ เอ๊ะ
ยังบ้าบิ่นเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก3 ปีก่อนก็เป็นแบบนี้
3 ปีก่อนเหรอ
หัวหน้าเคยเจอกับอุบัติเหตุระเบิดขนาดใหญ่แต่เขายังฝ่าเข้าไปที่จุดเกิดระเบิดคนเดียว และช่วยเจ้าหน้าที่ออกมาได้หลายคนเลยล่ะ
จริงเหรอเนี่ย
คงต้องเดิมพันกับ ความดวงแข็งของเขาแล้ว
มีใครอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ก็บอกด้วยว่าไม่อยู่
อ้าว หัวหน้ามาเร็วจังนะครับ
เป็นไงบ้าง เป็นไง ทุกคนปลอดภัยไหม
ดูเหมือนว่า ทุกคนจะปลิวไปคนละทิศคนละทางแต่ไม่ได้หลุดออกไปข้างนอกครับ
X-ray 3นี่ 6 นะเตรียมยิงกระสุนพิเศษเปลี่ยน
ผมเป็นหัวหน้าเลย X-ray 3รับทราบ
เฮ้ย
เตรียมทำการยิง
พร้อมทำการยิงแล้ว ไอ้พวกปีศาจเอ้ยโดนจับทำซาชิมิแน่
ยิงได้ปืนใหญ่ยิง
ปืนใหญ่ยิง
อะไรกันเนี่ย
ไม่ได้ผลเลยเหรอ
หัวหน้าเกโตะ
เอ็กซ์เรย์ซิกเราอยากช่วยนะแต่กระสุนหมดแล้ว
เอ็กซ์เรย์ซิกขอโทษด้วยนะ
หัวหน้าครับ ไม่ต้องห่วงพวกเราหรอก หนีไปเถอะนะครับ
ก็บอกแล้วไง ว่าทุกคน ต้องกลับไปอย่างปลอดภัย
ถ้าหัวหน้าเจ็บก็คงบอกให้ผมหนีเหมือนกันนั่นแหละนะ
หนวกหูนะ นี่เฮ้ย นี่มัน นี่มันอะไรเนี่ย
สุดยอดเลย มนุษย์ยักษ์นั่นมันอะไรกันน่ะ
นั่นคือ
Ultraman น่ะ มันคือ code name ของมนุษย์ต่างดาวขนาดใหญ่ผู้เป็นปริศนา ที่นักบินอวกาศเล่าลือมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อน ไม่นึกเลยว่าจะมีจริง
Ultraman เหรอ
กายฮันเตอร์ยูริซิสไฟกลับมาเติมอาวุธที่ฐาน
จาก CCP นะขอให้ทุกหน่วยรอคำสั่งก่อน
<laughs>
CCP กระสุนพิเศษเข้าตรงตำแหน่งแล้ว เปลี่ยน
CCP รับทราบกลับมาได้เปลี่ยน
วิโค
<laughs>
หัวหน้า ปลอดภัยไหมครับ หัวหน้าเกนโตะ หัวหน้าปลอดภัยนะครับ
ฉันไม่เป็นไร
ทุกคนปลอดภัยดี X-ray 6 out
เย้
ฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะนะพวกเขาต้องปลอดภัยแน่
เขาเป็นห่วงมากกว่าใครเลยไม่ใช่เหรอ
ตอนที่1 First Wave
先が読めなくて Mayday 管巻いて無力なモーション、目をそらさないってもっと知らないこと見せて、偶然で片さないで、運命だって気づいて、いつだって一緒なエモーション、嘘はいらないわ。ね Starting to shine 胸の奥でダイヤモンドみたいに強く閃光を解き放て、今一つになってつなぐ未来へさ、こ
พวกเขาคือยอดฝีมือภายใต้การนำของฮิมุระเกนโตะเมื่อสัตว์ประหลาดทะเลลึกเกดอสปรากฏตัวขึ้นกลางทะเล ก็ได้เวลาที่หน่วยพิเศษจะออกศึกเป็นครั้งแรก อุลตร้าแมนเบรซ่าตอนต่อไป ชายผู้ก่อตั้งสคาร์ด จงมารวมกันสิเหล่าผู้คนที่มีเป้าหมายเดียวกัน
今一つになってつなぐ未来へさ、暗闇切り裂いて遥かな場所へ限界。